ทัพฟ้าไทยรีวิว เครื่องบินอินทรีทองจัดรบจริงครั้งแรกเกาหลีใต้ปรบมือรัว เครื่องบินรบที่เดิมทีถูกมองว่าเป็นเพียงเครื่องฝึก ได้กลายเป็นอาวุธสุดโหดในสนามรบจริง เมื่อกองทัพอากาศไทยนำ T-50 Golden Eagle หรือฉายาอินทรีทองออกปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ร่วมกับ F-16 จนสร้างผลงานอย่างกระฉ่อนโลก กองทัพไทยได้สร้างระบบ Link T เปรียบเสมือนการเติมพลังสมองให้อินทรีทอง สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายกับกริปเพนและ F-16 ได้แบบเรียลไทม์วินาทีต่อวินาที ตัวเครื่องเล็ก คล่องตัวสูง เรดาร์จับยาก แต่มีความแม่นยำในการโจมตีมหาศาล ช่วยลดงบประมาณในการบินมากกว่าเครื่องลำใหญ่ แต่สร้างผลลัพธ์การทำลายล้างเป้าหมายได้เท่ากัน เว็บไซต์ข่าวเกาหลีใต้ Hans Economy รายงานว่า ทัพฟ้าไทยได้นำอินทรีทอง T-50 Golden Eagle เข้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายทางทหารของเขมร ถือเป็นครั้งแรกที่เครื่องบินฝึกขั้นก้าวหน้า ความเร็วเหนือเสียงรุ่น T-50 ซึ่งผลิตโดยบริษัท Korea Aerospace Industries ถูกนำมาใช้ในการรบจริง เครื่องบิน T-50 อินทรีทองสังกัดฝูงบิน 401 กองบิน 4 ของกองทัพอากาศไทย ได้ร่วมกับเครื่องบินขับไล่ F-16 ปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายทางทหารของเขมรในพื้นที่ชายแดน โดยปฏิบัติการได้แม่นยำอย่างน่าตกใจ นอกจากนั้นยังระบุว่า ศักยภาพในการรบของอินทรีทอง T-50 ได้รับการพิสูจน์แล้วในภารกิจนี้ ถือว่ากองทัพอากาศเกาหลีใต้ได้รับคะแนนนิยมเพิ่มขึ้นตามไปด้วย เพราะประสิทธิภาพในการรบจริงของ T-50 เป็นครั้งแรกผ่านภารกิจนี้